สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาเจอกัน6โมงเย็นเลยค่ะ ก็ไม่ทันได้ทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ เมื่อเช้านะคะ ไปเคลียร์สวนรอบบ่อปลานะคะ ตรงโน้นนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ตอนแรกเราตั้งกล้องถ่ายแล้วแหละ แล้วก็มันร้อนมากๆ แล้วก็กล้องดับไปเลยค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ อัปเดตว่าวันนี้ได้งานอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าช่วงบ่ายก็ออกไปข้างนอกนะคะ เพิ่งกลับมาค่ะ ก็เลยจะพาเดินอัปเดตนิดนึง แต่ว่าก่อนไปนะคะนี่ค่ะจะพามาดูน้องโรบนะคะ ที่เพิ่งตัดแต่งไปพร้อมกับต้นเข็มปัตตเวียนะคะ ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะเนี่ยค่ะแดดแรงมากๆ เพราะว่าใกล้จะลับแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สวยนะคะ เข็มปัตตเวียค่ะนี่ สีแดงแป๊ดเลย น่าจะสะท้อนแสงนิดนึงนะ ตอนนี้โรบก็ ค่อนข้างที่จะแบบว่าตูมเยอะนะ แล้วก็เริ่มทยอยบานค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะทันได้ถ่ายนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรากะว่าจะตื่นเช้านิดนึง แล้วก็มาถ่ายตอนทำสวนรอบบ่อปลาต่อนะคะ นี่ค่ะน้องรบตอนเย็นนะคะ สวยมากๆ ตรงนี้เนี่ยผ่านแดดมาตอนกลางวันนะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นดอกประธานนะคะ ดอกแรกกำลังออกมานะคะ แต่ละช่อนะคะ แล้วก็ตรงโน้นยังตูมอยู่เลยค่ะ คือตอนเย็นน่ะความจริงบรรยากาศสวยนะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายเนาะ เพราะว่าแบบกว่าจะทำสวนเสร็จก็เหนื่อยแล้วปกติอ่ะ ก็โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวพาไปอัปเดต สวนรอบบ่อปลานิดนึง เพราะว่า มันรกมาก คือทนไม่ได้แล้ว ตอนแรกก็แบบปล่อยไปสักพัก ก็ไม่สักพักปะ <laughs> ปล่อยไปเป็นปีเลยค่ะ เดี๋ยวนะย้อนแสงนิดนึง ตอนนี้ก็ น่าจะ6โมงกว่าแล้วแหละ เดี๋ยวค่อยๆเดินไปแล้วกัน ก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะมาทำต่อ ก็กะว่า เอ๊ะ ทำยังไงดี แต่มันมีไอ้ตัวนี้ เพลี้ยตัวหนึ่งที่เราอยากจะถามทุกคนว่าที่บ้านใครมีบ้าง คือน่ากลัวมาก เนี่ยค่ะ ยังไม่เสร็จนะ เพราะว่า <laughs> มันเป็นงานที่แบบว่ามันโล่งมากเลยตอนเช้าอะค่ะ เราทำนะ เราเริ่มประมาณแบบว่า9โมงมั้ง แล้วก็แบบว่า กว่าจะเสร็จก็แบบว่าเที่ยงแล้วก็ออกไปข้างนอกค่ะ ก็แบบไม่ทันได้เก็บนะคะ แต่ว่ามาอัปเดตนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำต่อกันค่ะ ก็นี่ค่ะ เราไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นเพลี้ยอะไรอะ น่าเกลียด น่ากลัวมากเลย ใครเคยเป็นมั้งคะ อันนี้ตัดมาจากต้นบิชอปนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งข้างนอกค่ะ ดูดิ สีแดงแบบ แดงเต็มเลย เดี๋ยววางพื้นดีกว่า มันไม่ซูม เห็นไหมคะ คือเนี่ยมันเป็นเพลี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เยอะมากๆ แล้วเพลี้ยมันมากับมดเนี่ยค่ะ มดก็มา แล้วก็ เจาะ กิ่งกุหลาบของเรา อันนี้คือมันจะเป็นเฉพาะกิ่งนี้นะ เราก็เลยไม่ได้แบบเอาไปทิ้งรวมกับไอตัวคอมพอสหรือตัวถังปุ๋ยของเรานะคะ เนี่ย น่าเกลียดน่ากลัวมากเลยค่ะ ใครรู้จักบ้างคะว่านี่เพี้ยอะไรแล้วแบบเคยเป็นไหม คือเราก็กะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทิ้งเลยข้างนอก เพราะว่าไม่รู้จะทำยังไงกับมันไง ไม่อยากให้มันอยู่ในบ้านละ <laughs> แล้วก็นี่ค่ะ งานเช้านี้นะคะ ก็จะเป็นเคลียร์สวนความจริงเราเคลียร์ในระเบียงด้วยนะคะ แล้วก็เคลียร์พวกโซนรอบบ่อปลาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูถนนนิดนึงอย่าตกใจนะ นี่รกมาก ก็ เราพยายามเข้ามาแบบว่าเมื่อเช้านะ ตัดแต่งต้น โชเอมยังไม่ทันได้ตัดนะ ตัดได้นิดหน่อยแล้วก็จะมีมงเกอร์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรื้อแล้วก็แบบเหมือนทำใหม่ตัดแต่งใหม่ลงต้นไม้ใหม่นะคะ ก็โซนนี้ก็มาเคลียร์เพิ่มขึ้นนะคะ วันก่อนก็ที่พาเดินดูเนาะมันยังรกอยู่จะมีต้นแบบพวก อะไรนะเฟื่องฟ้าที่มันขึ้นมาเราตัดต่ำลงไปแล้วนะ แล้วก็จะข้างล่างจะมีพยับหมอกค่ะ แล้วก็ เนี่ยบิชอปต้นเนี้ยที่มันมีอีแมลงตัวนั้น เอ๊ะ หรือว่าต้นนี้ อาจจะต้นนี้ค่ะ แล้วก็เคลียร์แบบทุกอย่าง ดูสิคะข้างใน เราย้ายโต๊ะด้วยแหละ เนี่ย ย้ายโต๊ะ เห็นโต๊ะของเราไหมอันเนี้ย ตามโต๊ะของแม่ไปละ เดี๋ยวคงต้องเอาไปซ่อม <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวมาโฟกัสฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้เห็นต้น Cordex Jubilee บานนะคะ เราก็ตัดแต่งไปเพิ่มแล้วนะคะ ก็เหลือแต่ใบที่เขาสมบูรณ์แล้วก็แบบมีตูมนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็มันจะมีต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คือต้น Happiness ตอนแรกเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอย่างเงี้ย เราย้ายมาทั้งหมดเลย แต่ว่าคือ ตอนย้ายมันทุลักทุเลมาก แล้วก็แบบร้อน แล้วกล้องก็ดับไปเลย ก็เลยเออช่างมันอะไม่ถ่ายละ <laughs> เนี่ยค่ะ ย้ายมาไว้ตรงนี้นะ แล้วเราก็แบบมันยาวมาก ยาวประมาณ3เมตร 4เมตรอะแล้วเราก็เอาข้ามไปฝั่งโน้นค่ะ คือกะว่าจะใช้เป็นหลังคาของระเบียงของเราค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าตัดเฟื่องฟ้านะคะ ให้ต่ำลงนิดนึง ก็จะเจอแบบเศษซากอารยธรรมดอกไม้เก่าๆ <laughs> ตรงนี้ก็จะมีเฟื่องฟ้าแบบว่าใหญ่มากๆเลยค่ะ แล้วก็ ต้น หอมหมื่นลี้ก็โตขึ้นเยอะเลยค่ะ คือกะว่าจะแบบว่าให้มันโล่งๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะจะมาทำต่อตรงนี้ค่ะ ก็กะว่าตรงนี้เราอาจจะแบบว่าปลูกต้นไม้แบบปลูกดอกไม้ชนิดเดียวไปเลย แบบเพราะให้ดูแลง่ายอะไรเงี้ย ตรงนี้เดี๋ยวต้องมาถอนพวกหญ้าออกนะ แล้วก็อาจจะต้องถอนต้นหลิวออกบ้างนะคะ คือกะว่าจะรื้อใหม่หมดเลยอะตรงเนี้ยเดี๋ยวถอนให้หมดเลยค่ะ แล้วก็ปลูกใหม่นะคะ คงได้ออกไปหาต้นไม้หรือไม่ก็อาจจะเอาเมล็ดที่มีมาแบบมาโรยอะ แล้วก็ต้นตรงนี้จะเป็น ผู้จอมพลสีชมพูนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศเย็นนี้นะคะ แล้วก็ท้องฟ้าสดใสมาก นี่คือแบบ6 โมงนะ 6 โมงเท่าไหร่เนี่ย ตอนเนี้ยประมาณ6 โมง 5 นาที 10 นาทีเนี่ยแหละ สีฟ้าสวยมากๆ แล้วก็ถนนนี้ก็เป็นแบบว่าโซนที่เราไม่ค่อยอยากจะมาถ่ายเนาะ มันดูสิมันรก เหมือนกลายเป็นว่าอะไรที่อยู่ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นต้นไม้ที่ถูกลืม แต่ว่าก็ไม่ตายนะคะ เราก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ดูแล แต่เขาก็ไม่ตายไง ทนมาก เนี่ยค่ะ มีบิชอปอยู่ช่อหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะพอได้เห็นนะ เดี๋ยวนะ เห็นไหม สวยมากๆเลย แล้วก็เมื่อเช้ามาทำข้างในระเบียงตรงนี้นะ คือรื้อและยกทุกอย่างออกมาเยอะมาก แล้วก็คือรกมากๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มจัดใหม่นะคะ สวนนี้ คือตอนแรกเราจะไปทำหลังบ้าน แล้วก็รู้สึกว่าแบบหลังบ้านไปไม่ไหวจริงๆ คือแบบเห็นแล้วแบบถอดใจ ก็เลยมาทำใกล้ๆบ้านร้อนก็วิ่งเข้าห้องแอร์ <laughs> นี่ค่ะ มองเกอร์ของเรายังอยู่นะ หรือมงเกอร์ เนี่ย ข้างบนก็สูงใช่ มีแบบเป็นช่อเต็มเลยนะ อันนี้เราตัดทิ้งออกไปเยอะมาก เพราะว่ามันจะมีแบบกิ่งแห้งค่ะ นี่ อันนี้ก็ยังอยู่ อันนี้ต้นสนหอม ถ้าใครได้ดูตั้งแต่2 ปีก่อนจะเห็นว่ามันต้นเล็กมาก ต้นเล็กแค่เนี้ย ตอนนี้คือแบบสูงมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีชัวเอม ดูดิ ต้นใหญ่มาก ดอกอยู่ข้างบนเลยค่ะ ไม่เห็นเลย นี่ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำแล้วก็น่าจะได้ถ่ายนะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นสนามหญ้าแล้วก็สวนกุหลาบนะคะ สวนกุหลาบก็มารดน้ำทิ้งไว้นะ ตอนเย็นบรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวนกุหลาบ แต่ว่าเราพยายามจะถ่ายแล้วนะเมื่อเช้าแบบว่าตอนทำสวน <laughs> มันร้อนมากๆก็เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวพาเดินดูก็ได้วันนี้ เดี๋ยวไม่มีวิดีโอลง นี่ค่ะนี่บิชอปนะคะ ที่ปลูกในสวนกุหลาบ ซูมให้หน่อยได้ไหมคะบิชอป <laughs> ไม่ซูม แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วล่ะอ้ามีดอกดอกหนึ่งนี่ค่ะ ชื่ออะไรนะ มิเชลมอร์แกนไหมเนี่ยค่ะ ตอนเย็นค่ะเขาผ่านร้อนมาทั้งวันเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเนาะเพิ่งพาดูไป แล้วก็จะมีหมวกจีนค่ะ น่ารักมากต้นนี้ โอเคค่ะ ไม่มีอะไรแล้วแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้ว แต่วันนี้โชคดีแม่ทำอาหาร แวะมาทักทายแป๊บๆค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเข้าสวนรอบบ่อปลาด้วยกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ